เอวมเมสุตังเอกังสามายังพระคาวาสัก,กสุวิรหติกาปิละวัตุสมิงมหาเวเนมหาตาพิขุสังเคะสัตทิงปัญจามเตหิพิขุสตเตหิสัพเพเหวาระหันเตหิสัทธาสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาปุยเยเยบุยเยนะสันนิปติตาโหติภักขวนตังสัตสนายังพิขุสังฆจาอทโคจัตุนังพุทธาวาสก,กายกานางเทวานังเอตสหิสียาคังโคภัคขวาสันสิสัก เสุวิราหติกาพิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตะพิขุสังเคนะสิทธิงปัจจามเทหิพิขุสตเตหิสัพเทหิวะอระห,ะะหันเตหิสัทหิจัดโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปตาติโหติพักขวันตัง ทัสสนายะภิกขสังคจยานูณะมายมปิเยนะพระขาวาเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกติมิทวาพระขวันโตสันติเกปะเจกคาทาพาเสยามติอัโคตาเทวตาเสยทาปินา นาพัลวาปุริโสสัมมิชิตังพวาภาหังปะเสยะปะสาริตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะมีวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตาราหิตาภะขวาโตปุริโตปรุหังสุอัทโคตาเทวตังภะขวันตังอภิวาเตตวะ เอกัมตังอัฏสุสุเอกัมตังทิตาโคเอกเทวตาพระขวันโตสันติเกอิมังคาทังอาภา,าสิมหาสมยโยปวัสสมิงเทวากายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมะสม,มยังทักขิตายะวะ <c oughs> อัปปราชิตสังขันติอัทโคอัปาราเทวตาภะขวันโตสันติเกอีมังคะทังอภาสิตาอินตราภิโคสมามะหังสุติตังอัตโนอุชุกะมาลังสุธาพระทีวนเนตานิขะเหตาวาอินทริยะ นิรักขันติปันทิตาติอตโคอปวราเทวาตาภะขวันโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาริคังอินทขีลังอาจหัดจมาเนเช ชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักคุมตาทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัปปะระเทวตาภะขวันโตสันติเกอิมังคาทาังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนาังคาตาเสนาเตขามิสันติอายปยภูมิงปะหายามนุสังเทหังเทวากายังปริปู สันติเตอทโคอภพควาพิขุอามันเตสิเยปุเยนะพิกขเวทะสสุโลกะธาตุสุเทวตาสนิวิปติตาโหติอตาคังทังทัศนายะพิขุสังขจเเยปิเตพิกขเวอะเฮสุงอติเตธรรม มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโตเตสัมปิภะขวันตังเอตตาประมะเยวะเทวะสะเทวตาสนิปติตาอาเฮสุงเสยะธาปิไมหังเอตระหิเตเยปิเตภิกขเวภวิสันติอาณาอะขตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุท ทาเตสัมปภะคะวันตานังเอตัปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาวิสันติเซยะทาปิเมหังเอตาระหิอาจิกิสามิพิกขเวเทวกายานังนามนิกิติยะยิสามิพิกขเวเทวกายานังนาม สามีพิขเวเทวกายานามานิสันตังตุสนาทะสุทากรมานสิกโรทะมาสิสามิติเอวันพันเตติพิโคเตพิขุพระขาว่าโตปัจจโสสุงพระขาว่าเอตทโจวะสิโลกามานสกัส สามิยะถคุมมาตัสติตาเยสิตาคิริคพภะรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสังลีนาโลมหังสาพิสัมคุโนอาโอทาตามานาสาสุทาวิปสัสสนนามนาวิลายคุโยพิโยปัญจสเตยันตาวาวะเนกาลิ ละตะวะตเทตโตอามมัญญะตยิสัทาสาวเกสารเนระเตเทบากายาอภิกันตาเตวิชนะพิโคโเตจะอาตาปะระจะ,จะาปะจอัปะมะกะรุงสุตวาพุทธาสันสาสานางังเตสัมปตุระหุญานางอมีนุสันนะทัสสานัง อเปกิตมะสัตกาตสมาคมทัุงสหัสังอัธาริตังสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมุทสุงอเปเกนันตสมาคุมสิสาสัพพาภูพาอหุจันตสัพพังอภิญญายะ วัคคติตวานาจักขุมาตโตอะมัญญาสิสะทาเสวากาสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเดวิชาณะโคโวเยโวหังกตะยิสมิขิราหิานุบุพะโซ สตสหาัสสาวยาคภุมมากรปิวัฏถะอิททิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโน,โนยะสสิโนโมทมานะอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรังชาสหาัสสาเวมะเฮมะวะตายาคานะ นานาตถวันยิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกูกามุพิขุนางสามิตังว่านางอิเจติสะโลสะสหัสายคานานาตตะวันยิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานา อภิกูกามุงพิกขุนังสามิตังว่านาง <c oughs> เวสามิตาปัจจสตายาคานานันตะวันยิโนอิทธิมันโตชุติมันโตยะสัสสิโนโมมานาอภิกูกามุงพิกขุนังสามิตังว่านังกุมพิโรราคะฮิโกเวปุลสะ นิเวสนังพโยนังสัตะสะหัสังยักานังปาริปุปาสติกุมพิโรกุมพิโรราคะราชาคหิโกโซโปาคาสามิติงว่านังปริมัจจาทิสังราชาสตัตตฐโธปัสาสติคันพพานังอธิปติมหาราชายัสสิตโน ปุตตาปีตสะพะหะโวอินทมานามมหาภลาอินทมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงพิกูนางสามิตังว่านัง <c oughs> ทักนิทักขีนันจติสังราชาวิลุละโหตับปัสสะสติ กุมกันทานางอธิปติมหาราชายะส,สัสสิโซปุตาปิตาสาพาโวอินทมานะมหาภะละอิทมัมโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอภิกูกามุงพิขุนังสามิตังวะรังปัจชิมาติสังราชารุ วิรูปะโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสาัสสิโตปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหัตพัลาอินทมาโตจุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงพิผุนังสาิตังว่านังอุตตะรจัีิสังราชากุเวโร ตัปภาษาสติยคานังอธิปติมหาราชญา,าสัสสิสโสปุตตาปิตัสสะพาหาโวอินทามานานะหะพราอินทมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะส,สสิโมโมทามานาอภิกูกามุงพิขุนางสามิตังว่านางังป <c oughs> ุรามัติสังทัต ทะตัดระทะทัตโททิขิเนนะวิรุละโล,ะละหโกปชิเมนะวิรูปคโคกุเวโรอ,อุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตะจัตุโรทิสาทันทัล,ละมะนาอัะสงเวเนกะปิละวัฒทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสัทถามายากุเกทุเวท เกทุวิทูจะวิทุโตสหัจันทโนกามมเซโทจะกินโุมันทถนิมันทุจะปานาโทอปัมโยจะเวจะเทวสูโตจะมัลตาลิจิตตะเซโนจะคันพัโพนโนลาชาชะโนสโพอาคูปจะสิโคเจติมปะรุ สุริยวัชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคัมพลาสหัตลาชุพิมโมธานาอภิกามุงพิขุนังสามิตังวานังอัทาคูสานาภาษานาคาวีสาลาสหัตจันชกากัมพาลาสตลาอาคูปยาคาสหัสยาติพิยามานายามุนา ทาตตัดดาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอวะเอราวโนมหานาโคโซปคาสามิติงวานังดีคาราเชสหาัสาสารันติทิพาชิตาปคิวิสุทธะจัคคูเวหาสยาเตวะนามัสปัตตาจิตตราสุพปนนาอิติเสสานามัง พะย,ยันตานาคาราชามะศีสุอัน,นโตเขมามากกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสาระมางกสุงพุทังชิตาวชิระหัต เนะสมุทังอุสราสิตาพักคตาโรภัสสะวะเสติอิติมันโตะยะสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา <c oughs> ทานเวคาสาปะวะเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทจมุจีสหสัสตันจะภะริปตานาังสพเพเวโรจมานั มากาสันในหิตะวาพรลินสีนังวาหูปัทมุปะคามงสามะโยธานิพันธตเตภิขุนังสามิตังว่านังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยทคาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยสะสสาส,สหเมตตาการุณายิ กรุณากายิกาอาคูเทวังยาสสิโนสเตสัเสเตสสัากายาสพเพนนานตตวันยิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตายะสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงพิขุนังสานิตังวารัง เวทูจะเทวาสหะลีจัสสมาจะเทวเวยะมาจันทสุปานิสาเทวจันทมาคูปรักขิตาสุริยัสุปานิสาเทวสุริยะปมาคูปรักขิตานักขิตาปุระขิตวาอาคูมันทพลาหากาวนุวัสนังวสาโวเซโทสะโกปะคบุรินทโสเซ ทศเ,เตทศะทา,ากายาสเพนพนานาตะวันยินโนอิติมันโตชุดิมันโตวัน,นะวันโตยะสาิโนโมทามานาอภิกูกามุงพิขุนังสามิตังว่านังอัตตคูสหภูเทวาชาลมาคิสิคาริวาอริทกา,าจะโชจะโรชาจะอุมาบุพะสินภาสิโนโ วารุณาสหธรรมาจะอตตุตาจะเอนาชกาสูเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะเนสิโนสเตสเสเตสสาทากายาสัพเพนานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดติมันโตวันนาวันโตยะสัจิโนโมทามนาอภิ กามุมพิขุนังสามิตังว่านางสมานะมหาสมานามนุษามนุสุตมาคิฏฐะปัทูศิกาอาคูอาคูมโนปัทูศิกาอาทาคูหะระโยเทวาจะเลหิตาวาสิโนปารคามหาปรคาอาคูเทวายะสิโนสัตเทเสเต เีสทายกายาสะเพมนาตตะวันยิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสะสิโนโมทามนาอะิกูกามุงพิกุนังสามิตังว่านังสะโสกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหัสโปตคะยะหาปโมคะอาคูเทวาวิจักคณาสถามตา หาราคะชามิสกาจายาัสีโนธนังยังอาคังปุญชุยปุญชุโยโนปุญชุโนโยสิธาอภิวัสติสเสเตสสัทากายาสัพเพนานตตวันยิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกูกามุงภิคุนังสามิตังวารัง เคมียาทุสิตากายากัสทายะสยะสัสินโนลัมพิตากาลามะเสทาโชติมานาจอาสวานิมานาเรนารติโนอาคูอทาคูปารานิมา นิมิตตาทเศเตท,ทัศธากายาสัพเพนานตตะวันยินโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตะยะสสิโนโมทมานะอภิกูกามุงภิกขังสามิตังวารังสัตเทเตเทวะนิกายาสัพเพนานตตะวันยินโนนามันนะวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สัติสาสหาปาวุฒทะชามิมาคีลังโอทตินนามาณาสวังทักเคโคขาตารังนาคัางจันทังอสิตาติสุพรมพาระมปรมัตโตจปุตตาอิทมันโตสหัสสานังกุม,มาโรสิโตจัโซปะคาสมิตังว่านังสหัสพราม,มาโลกานางมาพรมมาหาพรมมาพิติ ทติอปานุชุติมันโตพิสมากายโยะสัสสิโสเทสัเทเทสัทอิสาราอาคูปัจเจกวาสติโนสัตเทสันจามโชโตอาคาอาริโตปาราวิริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทวาสุพัมเก มาราเสนาอภิกามิภัสสะกันนตัสสะมันที่ยังเอทะคันหาทะพันธะทะราเคนะพันธมัถุโวสามันตาปริวาเถท,ทมามโรมุจจิทาโกจินังอิติตัสถะหนาหาเซนโนกันนหัสเสนนางเออเปะอะเปสยิปานินาตลัภมหาจัสรังกัตตวา เีระบางยะถาปะวุสสโกมีโคฐานะยันโตวิชุวิสวิชุโกตัตทาโสปจุทาวัติงสังโกกุตโทอาสยางวเสกันจะสับเพอภิญญาวะวะวะคขิตวาน่าจักขุมมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารสาเสเนระเตมา ระเสนาอภิกันตาเตวิชาณทาพิขาวโวเตจะอัตตะ,ะมาการุงสุตวาพุทธะสาสนังวีตาราคีปัตกามุงณีสังโลกัมปิอิจยุงสักเพ,พวิชิตะสังคาพยาติดายะสัตส,สิโนโมทันติสหภูติหิสกา wakka te, shani, sita, te.